เขาไม่มีพริกโรยอะไรอ่ะ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมอยู่ที่ร้านจันทรโภชนา ร้านดังของจังหวัดจันทบุรีครับ เมื่อเดินเข้ามาในร้านนะครับ จะเห็นบรรยากาศของร้านที่ตกแต่ง แบบย้อนยุคหน่อยๆนะครับ และร้านก็จะมีขายของฝาก ประจำ ท้องถิ่นของจังหวัดจันทบุรีด้วยครับ ทุกท่านสามารถเลือกซื้อเป็นของฝากให้กับ คนที่บ้านหรือว่าญาติสนิทมิตรสหายได้เลยนะครับ เมื่อมาร้านแห่งนี้ครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ มากเลยครับ ตกแต่งด้วย สินค้าพื้นเมืองนะครับ ผมคิดว่า บรรยากาศของโต๊ะอาหารในร้านนะครับ รอบๆ วันนี้เมนูแรกที่ผมสั่งคือ เส้นจันทร์ผัดปูครับ เป็นอาหารที่ ถือว่าเป็นอาหาร ประจำ ท้องถิ่นของทางภาคตะวันออกแห่งนี้เลยนะครับ จะพบได้ ส่วนมากก็ทาง ภาคตะวันออกของไทยเราเนี่ยนะครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้เลยถ้ามาจันทบุรีคือแกงหมูชมวงครับ นี่ครับดูหน้าตาแกงหมูชมวงของร้านจันทรโภชนากันแบบชัดๆไปเลยครับ รสชาติก็จะผสมกันไปนะครับ เปรี้ยวหวานมันกลมกล่อมดีครับ อีกอย่างนะครับที่ถือว่าเป็นอาหารประจำท้องถิ่นแห่งนี้เลย ก็คือลอมาจูครับ คนขายให้ข้อมูลมาว่าเป็นเหมือนอาหาร มาจากทาง เขมรนะครับ แล้วเราก็มาประยุกต์ให้เป็นอาหาร ที่คนไทยสามารถรับประทานได้ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ แล้วก็อาจมีรสหวานแซมมาบ้างจากเครื่องต้มที่เขาต้มเข้าไป แต่รวมๆถือว่ากลมกล่อมดีมากเลยครับ
ลงไปหน่อย สวย
ปลาแซลมอนไม่ค่อย ไม่สุกตรงนี้
อาหารจานสุดท้ายที่สั่งมานะครับ น้ำพริกแซงว่า นะครับ นี่ครับ น้ำพริกแซงว่า กินกับผัก อร่อย มากเลยครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัว ไปรับประทานอาหารต่อก่อนนะครับ ถ้าท่านใดมาจันทบุรีก็ลองมาแวะได้ครับ ร้านจันทรโภชนา โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมว่า มันเป็นร้านที่ควรค่าแก่การ มา และชิมมากเลยครับ ขอบคุณสำหรับการ รับชมและติดตามในคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ